หลังจากที่ประเทศไทยได้มีการยกเลิกกฎอัยการศึกไปนะคะแล้วก็ประกาศใช้คำสั่งของหัวหน้าคสช.เรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงนั้นเมื่อวานนี้ค่ะทางรองนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงหลังจากกระแสสังคมบอกว่าอ้าวเรื่องของคำสั่งที่ออกมาเนี่ยมีความใกล้เคียงกับกฎอัยการศึกมีความแตกต่างอย่างไรหากจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วเมื่อวานนี้รองนายกรัฐมนตรีพูดชัดเจนทีเดียวค่ะอย่างน้อยเขาบอกว่ามุมมองของต่างชาติที่มองมายังประเทศไทยนั้นแตกต่างอย่างแน่นอนเพราะอย่างน้อยประเทศไทยไม่ได้ใช้คำว่ากฎอัยการศึกหรือว่า martial law แล้วนะคะก็ทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นที่สำคัญการใช้คำสั่งนี้ก็จะทำให้การรักษาความสงบในประเทศนั้นเกิดขึ้นได้ส่วนนายกรัฐมนตรีเองก็มั่นใจค่ะว่าจะไม่มีปัญหาในการประกาศใช้คำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่าจะไม่มีปัญหาในการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนื่องจากเป็นกฎหมายที่มีอยู่แล้วและก็สามารถใช้ได้และก็บังคับใช้มาโดยตลอด ทางด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าไม่ได้กังวลต่อท่าทีของต่างชาติซึ่งได้ชี้แจงไปแล้วและเชื่อว่าคนไทยไม่กังวลต่อการใช้กฎหมายดังกล่าวเช่นกันเนื่องจากว่าเป็นกฎหมายดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ใช่กฎหมายละเมิดสิทธิมนุษยชนส่วนกรณีที่ยังต้องขึ้นศาลทหารนั้นค่ะก็จะเป็นเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงคดีการหมิ่นสถาบันเท่านั้นและคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ เป็นอำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ไม่ใช่อำนาจของรัฐบาล
คดีความมั่นคงกับคดีหมิ่นสถาบัน นะครับ ครับ ก็เหมือนเดิมก็อำนาจก็มีเขาเขากำหนดชัดเจนลงไปแล้วไม่มีอะไรหรอกนะฮะก็เพียงแต่ว่าอันไหนที่เป็นเรื่องของคดีความมั่นคงเราก็ไปให้ขึ้นศาลทหารนะเพราะตอนนี้คสช.ยังอยู่ครับ นะครับอันนี้พวกคสช.เขานะไม่ใช่รัฐบาลนะครับต้องเข้าใจตามนี้
ทางด้านของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงเรื่องของคำสั่งดังกล่าวนะคะโดยบอกว่าเมื่อยกเลิกกฎอัยการศึกไปแล้วแต่พบว่ายังมีรายงานความเคลื่อนไหวที่อาจจะสร้างสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นได้ทางคสช.และรัฐบาลมีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยจึงต้องออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ เป็นกฎหมายที่มีมาจากต่างประเทศแล้วนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาค่ะสร้างความปลองดองแล้วก็แก้ไขปัญหาที่มีอยู่นำประเทศไปสู่การปฏิรูปทางนี้คสช.เคยใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ไปแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมจำได้เมื่อช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะมีคำสั่งเรื่องของการขยายระยะเวลาให้กับสมาชิกสภาส่วนท้องถิ่นและตอนนี้เองก็กำลังจะพิจารณาในการใช้แก้ไขปัญหาของ ไอ เค โอ ที่ปรับลดมาตรฐานการบินของไทยเพราะว่าถ้าเกิดใช้กฎหมายตามปกติในการแก้ไขเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาดำเนินการถึง แปด เดือนด้วยกันไปฟังเสียงของรองนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ในเรื่องของสถานการณ์ การออกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ นั้น ถือว่าประเทศไม่ได้อยู่ในสถานการณ์กฎอัยการศึกอีกต่อไป ยกเว้น ตามชายแดนที่ประกาศใช้อยู่แต่เดิม แต่โดยทั่วไปใน เจ็ดสิบ กว่าจังหวัดเนี่ย ถือว่าไม่มีสถานการณ์ซึ่งเรียกว่าประกาศกฎอัยการศึกอีกต่อไป ไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นผลดีในเรื่องอื่น เพราะว่าเวลาได้ชื่อว่าประกาศใช้กฎอัยการศึกเนี่ยมันเกิดผลกระทบบางอย่าง ในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องอาจจะเกิดผลกระทบในเรื่องของการทำประกันผู้โดยสารในการเดินทาง
นายวิษณุยอมรับนะคะว่าในอนาคตอาจจะมีการทำหรือว่าใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเพื่อการปฏิรูปประเทศ อย่างเช่นเรื่องของการออกกฎหมายนิรโทษกรรมหรือว่าการอภัยโทษค่ะ แต่ก็ยืนยันว่าการใช้อำนาจในทางนี้เนี่ยจะต้องใช้เฉพาะในทางสร้างสรรค์เท่านั้น ทางด้านของนายอนุสิทธิ์คุณากรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เชื่อว่านายกรัฐมนตรีจะใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อประโยชน์ของสาธารณะ รักษาเสถียรภาพของประเทศ และไม่จำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชน ไปฟังเสียงของทางด้านภาคเอกชนกันบ้างค่ะ อย่างเช่นนายสุพันธ์มงคลสุธี ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ก็มองว่าการยกเลิกกฎอัยการศึก และใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เป็นผลดีกับการท่องเที่ยวนะคะ และว่าหากมีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในลักษณะที่เป็นคุณกับเศรษฐกิจ ก็สามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เร็วมากยิ่งขึ้น ขณะที่นายอิสระว่องกุศลกิจค่ะ เป็นประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็มองว่าจากการสำรวจความเห็นของภาคประชาชนของหอการค้าไทย และหอการค้าต่างประเทศแล้วนะคะ พบว่าตอบรับค่ะกับการยกเลิกกฎอัยการศึก แล้วก็เชื่อว่าจะทำให้บรรยากาศการลงทุนดีขึ้นด้วย